เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ เมื่อล่าสุดมันมีรายงานข่าวจากสื่อหลายแหล่งในประเทศสเปนที่มีความพยายามจะโหมกระแสข่าวกันขึ้นมาเลยว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดกว้างสำหรับการขายทางออเรลียองชูอาเมนีมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนออกจากสโมสรไปในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ตัวของเขาเองก็เคยเป็นที่หมายปองของทีมเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ซึ่งเราพยายามจะไล่ล่าตัวเขาอย่างหนักสมัยที่เจ้าตัวเพิ่งจะแจ้งเกิดขึ้นมากับทาง อาร์ เอส โมนาโกจนกระทั่งถึงขั้นที่ตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราณเวลานั้นมีการต่อสายตรงโทรศัพท์ไปหาเขาเพื่อพูดคุยกับเจ้าตัวด้วยตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแทน อย่างไรก็ตามหากโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขากลับมาเปิดกว้างอีกครั้งทางพอลกรอสนักข่าวสายหงคนดังจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเองก็ไม่ปิดตายโอกาสที่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะมีแผนการในการรื้อฟื้นความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ได้ปิดตายความเป็นไปได้ของเรื่องนี้ไปอย่างสิ้นเชิงหรอกนะกรอสกล่าว เมื่อใดก็ตามที่ลิเวอร์พูลจะหันมาชอบนักเตะสักคนหนึ่งพวกเขาก็จะชื่นชอบเขาคนนั้นเป็นอย่างมากและมีความจริงจังด้วย การคัดเลือกนักเตะของลิเวอร์พูลมีความเฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกับสโมสรอื่นหรอกนะแถมนี่ก็ยังเป็นนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั้งการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับทางเรอัลมาดริดและรวมถึงการที่เขายังเป็นแกนหลักในทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย ดังนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือนักเตะระดับท็อปแล้วว่าความสนใจในตัวนักเตะระดับท็อปนั้นมันก็คงจะไม่ได้เลือนหายกันไปอย่างง่ายๆดังนั้นแล้วหากเขากลับมามีชื่อในตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลเองก็คงจะไม่ปล่อยผ่านมันไปหรอกนะจากสิ่งที่ผมเห็นก็คือพวกเขายังไม่ได้ละทิ้งความสนใจในตัวเขาไปเสียทีเดียว ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเราขึ้นมาในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือโอมามามูสดาวยิงตัวเก่งจากค่ายไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อเจ้าตัวเองไประเบิดฟอร์มเทพให้กับทางต้นสังกัดหลังจากกดไปแล้วถึง เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ แปด นัดแรกของบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ นั่นจึงทำให้เขาได้รับการจับจ้องจากหลายสโมสรชั้นนำของลีกยุโรป และก่อนหน้านี้ทางฟลอเรน เพรตเทนเบิร์ก นักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมัน ก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของนักเตะคนนี้ และถึงขั้นที่พวกเขาก็มีการติดต่อไปพูดคุยในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้สำหรับการย้ายทีมของเขากับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้วอีกด้วย ล่าสุดบิลอีกหนึ่งสำนักข่าวชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็มีการออกมารายงานข่าวสมทบตามมาอีกด้วยว่าไม่เพียงแค่การติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะดังกล่าวข้างต้นเท่านั้น แต่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองยังมีการดำเนินการมากกว่านั้นตามขั้นตอนถึงการแจ้งความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีไปให้กับทางต้นสังกัดของเขาอย่างทางแฟรงก์เฟิร์ตได้รับทราบอย่างเป็นทางการไปแล้วอีกด้วย นั่นก็เพื่อหมุดหมายที่พวกเขาจะสามารถพูดคุยกับตัวนักเตะต่อไปได้ตามกฎระเบียบที่มีการวางกันเอาไว้ ทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ในเบื้องต้นที่ตัวเลข ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สี่สิบสองถึงห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกัน แต่ตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นอาจจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่เท่านี้ เพราะหากเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ก็อาจจะทำให้ค่าตัวของเขาพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากเขายังคงมีสัญญาผูกมัดกับต้นสังกัดไปถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะขาเข้ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูทางฝั่งของขาออกสำหรับคนที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรากันไปบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรา หลังจากเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น และอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราอยู่ แม้ว่ามันจะยังไม่มีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมก็ตาม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่หวังจะเซ็นสัญญากับเขาไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว หากเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการอ้างว่าเรอัลมาดริดกำลังจะเจออีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้แล้ว เมื่อทางเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงก็กลายมาเป็นอีกสโมสรที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วยเหมือนกัน และถึงขั้นที่พวกเขาเองมีการส่งทีมแมวมองเดินทางจากประเทศฝรั่งเศสมาถึงประเทศอังกฤษเพื่อเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาแล้วอีกด้วย จากนั้นมันถึงจะมีการตัดสินใจตามมาอีกรอบว่าพวกเขาจะฉวยโอกาสในการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับตัวของทางเทรนต์ในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ซึ่งจะเป็นตอนที่ตัวของนักเตะเองสามารถจะพูดคุยกับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระก่อนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการที่จะตามมาเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์หน้า เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ทำให้เราสามารถบอกได้เลยว่าสถานการณ์ของตัวดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเองนั้นเริ่มจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับกันเลยทีเดียวซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูแผนสำรองของทีมเรากันบ้างหากเกิดกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่ตัวของทางเทรนต์ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่และอำลาทีมของเราไปจริง เมื่อทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการรายงานข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังมีการมองหาตัวตายตัวแทนที่เป็นไปได้ของเขาล่วงหน้าเอาไว้แล้วเพื่อเป็นแผนสำรองหากเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้คาดฝัน แม้ทางผู้บริหารของทีมเราเองจะยังคงมีความมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันกับตัวของทางเทรนต์ได้ แต่หากผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ มันจะมีการหมายตามมาที่ทางอามาเดดิชแบ็คขวาตัวเก่งของทางเลดบูลซอสบวกซึ่งกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขาในศึกออสเตรียบุนเดสลีกา เมื่อเขาฝากผลงานทำไปสองแอสซิสต์จากการลงสนามแปดนัดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเองก็อยากจะย้ายมาทดสอบตัวเองในระดับที่สูงขึ้นและพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอสำหรับการย้ายมาที่เวทีพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นเดียวกันหากมันมีโอกาสเข้ามาให้กับตัวเขา แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากำลังจะไปรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของทางเลดบูลในวันที่หนึ่งมกราคมนี้เป็นต้นไป นั่นจะทำให้เขามีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดร่วมกับบรรดาผู้อำนวยการสโมสรทั้งหลายของสโมสรในเครือเลดบูลซึ่งก็หมายความว่าตัวของคล็อปเองจะสามารถผลักดันทางอ้อมให้เกิดการย้ายทีมของทางเดดิชได้ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางดไวท์ ยอร์กอดีตดาวยิงระดับตำนานชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์เขาก็เคยออกมาแนะนำให้ต้นสังกัดเก่าของตัวเองนำตัวทางลาสมุสฮอยลุนมาขอแลกเปลี่ยนตัวกับทางดาวินนูนเยสกับทีมของเราและล่าสุดหลังจากมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากทางอเร็กเทนฮากที่โดนปลดออกจากตำแหน่งและกำลังจะได้ว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางรูเบนอาโมริมนายใหญ่ไฟแรงที่กำลังติดต่อดึงตัวมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนยอร์กเองก็ยังคงยืนยันให้ทีมของเขาไปคว้าตัวนูนเยสที่ซึ่งเจ้าตัวก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่านี่แหละคือจุดที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับยอดทีมจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างชะงักงัน หากให้ผมเลือกว่าจะเซ็นสัญญากับใครเข้ามาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะหรอผมก็จะลองไปตีท้ายครัวทางลิเวอร์พูลเพื่อแย่งตัวทางดาวินนูนเยสเข้ามาเสริมทัพนะยอร์กกล่าว ผมรู้ว่าการที่ผมออกมาพูดแบบนี้ผู้คนอาจจะมีการเยาะเย้ยและหัวเราะเยาะกับผมกับคำแนะนำแบบนั้น เพราะตัวของนูนเยสเองอาจจะมีหลุดฟอร์มไปบ้างแต่ผมกลับมีความมั่นใจมากๆเลยว่าเขายังมีปีศาจร้ายที่ฝังอยู่ในตัวของเขาเองและก็แค่รอเวลาให้เขาระเบิดฟอร์มออกมา เขาเป็นคนที่มีความอันตรายอยู่ในตัวของเขานะและผมก็คิดว่าหากเราได้ตัวเขาเข้ามามันจะสามารถสร้างประโยชน์ได้เป็นอย่างมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนักเตะแบบนี้แหละเขาจะกลายเป็นที่จุดสนใจของผู้คนจากนั้นเขาก็จะเฉิดฉายมันออกมาในสนามพวกเราต้องการใครสักคนที่มีความสามารถและคุณสมบัติในด้านร่างกายเหมือนกับทางนูนเยสนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ